สวัสดีครับนาวัน
สวัสดีครับพี่
สบายดีไหม
ผมสบายดีครับ
ไปไหนมาครับ
ผมเรียนจบแล้วตอนนี้กำลังจะ กลับกินข้าวครับ
น้องมีเวลาไหมถ้ามีเวลาก็ไปกินข้าวกับพี่
ผมมีครับพี่
โอเคไปกันเถอะ น้องชอบกินอาหารประเภทไหนครับอาหารเกาหลีญี่ปุ่นจีนหรืออาหารไทย
ผมชอบกินอาหารไทยครับ
ไปร้านลิมาเลยนะ ร้านนั้นมีความสะอาดแล้ว อาหารก็อร่อย
ครับผม
สวัสดีครับพี่วันนี้พี่เชิญมากี่คนครับ
มาสองคนครับ ขอเอาโต๊ะนี้ได้ไหม
ได้ครับเชิญนั่งที่นี่ครับ
ขอดูเมนู หน่อยนะครับ
นี่ครับเมนู
ทีนี้มีอะไรอร่อยครับ
มีผัดเปรี้ยวหวานปลาทอด ไก่ผัด เม็ดมะม่วง ไก่ย่างน้ำผึ้งครับ
ผมขอผัดเปรี้ยว หวานปลาทอดครับ
ขอต้มยำกุ้งหนึ่งจานผัดผักบุ้งหมูกรอบหนึ่งจาน
ต้มยำกุ้งเอาเป็นน้ำใสหรือน้ำข้นครับ
ขอเป็นน้ำข้นนะครับ นาวันกินเผ็ดได้ไหม
ผมกินเผ็ด ไม่เป็นครับ
น้องลิมาครับขอใส่พริกนิดหน่อยนะครับ นาวันอยากจะสั่งอะไรเพิ่มไหมครับ
ผมอยากกินส้มตำไทยใส่ปลาหมึกแห้งครับ
น้องลิมาขอเอาส้มตำไทยใส่ปลาหมึกแห้งด้วยนะครับ
ส้มตำเอาเผ็ดไหมครับ
ไม่เอาครับ
เอาข้าวไหมครับ
เอาครับ
ข้าวเหนียวหรือข้าวสวยครับ
ผมขอข้าวสวยครับ
เอาแบบเดียวกันเลยนะ
พี่ พี่อยากจะส่งเครื่องดื่มอะไรไหมครับ
นาวันชอบดื่มโค้กไหม
ผมชอบดื่มโค้กมากครับ
ขอโค้กขวดใหญ่หนึ่งขวดเท่านี้แหละครับ
ครับพี่ขอรอสักครู่นะครับ
ไม่เป็นไรครับ
นี่ครับอาหารของพี่
กินอันนี้ ก่อนนาวันผัดเปรี้ยวหวานปลาทอด
ครับพี่
เป็นยังไงบ้างอร่อยไหม
ผมชอบรสชาติแบบนี้ครับ
กินดีๆนะกินช้าๆหน่อยสิ
ครับพี่ครับ
ทุกอย่างโอเคใช่ไหมครับ
ทุกอย่างโอเคขอบคุณครับนวันน้องอิ่มหรือยัง
ยังไม่อินครับ ผม อยากกินอีกครับ
อยากกินอะไรอีก
อยากกิน ของหวานครับ
น้องลิมาครับ
มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ขอดูเมนู
ขอดูเมนู ขอดูเมนู ของหวาน หน่อยครับ
นี่ครับเมนูของหวาน
มีอะไร แนะนำบ้างครับ
มี ทองหยอดทองหยิบ ลอดช่อง ข้าวเหนียวมะม่วงครับ
ของผมขอเอา ข้าวเหนียว มะม่วงกับ ลอดช่อง น้ำกะทิครับ
พี่อยากจะส่ง พี่อยากจะ ส่งของหวานอะไรครับ
เขาเอาอันนี้ครับข้าวเหนียวทุเรียน
ครับพี่ ขอรอสักครู่ครับ นี่ครับของหวานที่ส่ง
ของหวานก็อร่อยครับ
ของพี่ก็อร่อยเหมือนกันนวันตอนนี้อิ่มหรือยังครับ
ผมกิน ไม่ไหวแล้วครับ
น้องลิมาเก็บตังค์หน่อยสิ
ทั้งหมดนี้390 บาทครับ
นี่ครับ390 บาท
อาหารอร่อยไหมครับ
อร่อยทุกอย่างครับ
ขอบคุณครับ
ไปก่อนนะลิมา
โชคดีนะพี่
พบกันใหม่นะนวัน
ครับพี่สวัสดีครับพี่
อ้าวรีมาเปิดค่ะ เปิดกล้องอีกค่ะ ยังไม่จบนะคะ อันนี้จบแล้วใช่ไหมคะ
จบแล้วครับ
โอเคค่ะคุณครูจะอ่านให้ฟังนะ เรื่องสั้นๆนะคะ พูดได้ดีมากนะคะ พูดได้ดีมาก arrange เก่งมากนะคะ อาจจะมีเสียงผิดนิดหน่อยถือว่าใช้ได้ค่ะ ถือว่าเป็นการจัดการที่เก่งมากนะคะ เป็นการสนทนากันดีมากค่ะ ดีมากนะคะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะให้เรื่องสั้นนะคะ คนไหนจัดการไม่ดีคุณครูจะให้เรื่องยาวคุณเรื่องสั้นฟังดีๆนะคะ ฟังดีๆนะคะ มานะ และมานีเป็นคนไทย พวกเขาชอบอาหารไทย เพราะอาหารไทยมีรสจัดและเผ็ด มานีชอบทำอาหารไทย มานีทำกะเพราหมู ทำยำหมู และทำหมูทอดกระเทียมพริกไทย มานะถาม อ๋อ sorry ค่ะ มานีถาม มานะชอบทานอะไร มานะบอก ชอบยำหมู มานีถาม ทำไมชอบยำหมู มานะตอบ ยำหมูเผ็ดดี มานะชิมยำหมู ยำหมูมีพริก สีแดง และสีเขียว มานะพูด ยำหมู รสดีมาก มานีพูด เราทานอาหารกัน พร้อมยัง มี5คำถามค่ะ คุณครูถามนาวัน ถ้านาวันตอบไม่ได้ เดี๋ยวคุณครูจะถามคนต่อไปนะคะแนนจะน้อยลงนะคะนาวันคะ มานะและมานีเป็นคนชาติอะไร เป็นคนประเทศอะไร
มานะและมะนีเป็นคนไทยครับ
ค่ะ ลีมาคะทำไม มานะและมานีชอบอาหารไทย
เพราะว่ามีรสชาติอร่อย
เทงจะตอบไหม ใช่ไหม
ผมไม่ครับ
ไม่ตอบนะคะ ตอบไม่ได้ลานาวันรู้ไหมคะ ยังไม่ถูกค่ะ ตอบไหมคะ
เอ่อ
ทำไมมานะและมานีชอบอาหารไทย
ทำชอบย่างหมูครับ
ไม่ใช่ค่ะยังไม่ถูกนะ ข้อนี้ไม่ถูกนะคะ เพราะโอเคค่ะเทงคะคุณครูถามค่ะ มานีทำอาหารอะไรบ้าง
มานีทำหมูทอดกระเทียม แล้วกะเพราหมู
ค่ะ โอเคค่ะ อันนี้นะคะ ใครตอบก็ได้ค่ะ ทำไมมานะชอบยำหมู ใครตอบก็ได้ สามคนนี้ใครตอบก็ได้ ทำไมมานะชอบยำหมู
อืม
ตอบได้ไหมคะ
เพราะว่ามีรสชาติเผ็ด
ถูกค่ะ เพราะมีรสชาติเผ็ดค่ะ โอเค อีกหนึ่งคำถามนะคะ ใครตอบก็ได้ค่ะ ยำหมูใส่อะไร ยำหมูใส่อะไร
ใส่ พริกแดงพริกเขียว
อ้าวถูกต้องค่ะไม่ถูกข้อเดียวนะคะโอเคก็ตอบคำถามได้4ข้อนะคะมี5ข้อโอเคค่ะ เจอกันเลเวล4ค่ะสวัสดีค่ะทุกคนเก่งมากค่ะวันนี้ค่ะ
สวัสดีครับ